สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เผยที่มากี่เพ้าพระราชินี ผ้าไหมไทยพื้นเรียบ แต่งลายด้วยไหมดิ้นทอง เมื่อเวลา 21:08 น.วันที่ 12 กุมภาพันธ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายในเทศกาลตรุษจีนพุทธศักราช 2564 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2564 ล่าสุด Facebook We Love สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ได้โพสต์ภาพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายในเทศกาลตรุษจีนพุทธศักราช 2564 ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพร้อมระบุว่าฉลองพระองค์กี่เพ้า ผ้าไหมไทยพื้นเรียบสีแดงเลือดนกพิราบ หรือ Pigeon Blood Color ตกแต่งลวดลายด้วยไหมดิ้นทอง กี่เพ้าในภาษาจีนเรียกว่าฉีเผา เป็นเครื่องแต่งกายสำหรับสตรีชาวจีน มีลักษณะเหมือนเสื้อ มีชายเสื้อยาวปกคลุมท่อนขา ขนาดพอดีตัว ด้านข้างมีตะเข็บผ่าเพื่อให้ก้าวขาได้สะดวก รูปแบบของชีเผาในปัจจุบันได้รับการปรับปรุงในช่วงคริสตทศวรรษ 1920 ในเมืองเซี่ยงไฮ้ ให้มีรูปทรงแนบกับสรีระ เพื่อเน้นทรวดทรงของผู้สวมใส่ เป็นแฟชั่นที่นิยมในสังคมคนชั้นสูงของจีนในช่วงปลายราชวงศ์ชิง จนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีการดัดแปลงให้ชายชีเผาสั้นลง ปรับปรุงแบบคอปกและเนื้อผ้าแบบต่างๆ ความหมายของสีในวัฒนธรรมจีน สีแดงเป็นสีประจำชาติจีน เป็นสีที่แทนธาตุไฟ หมายถึงแสงสว่าง ความอบอุ่น ความรุ่งโรจน์ สื่อถึงความสำเร็จ ความโชคดี ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ความซื่อสัตย์ เป็นสีแห่งความเป็นมงคล สีเหลืองทองเป็นสีประจำองค์จักรพรรดิจีนทุกยุคสมัย เป็นสีที่แทนธาตุดิน หมายถึงความเป็นปึกแผ่น มั่นคงมั่งคั่ง ความโชคดี ความสดชื่นรื่นเริง เป็นความหวังที่ทุกคนปรารถนา ทั้งนี้เป็นชุดที่สวมใส่สง่างาม และเหมาะกับพระองค์มาก ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ